อืม นี่ครับ นี่คือหน้าที่ดินนะครับ นี่ครับหน้าที่ดินเรา ถนนนี้นำไปสู่บ้านของเพื่อนบ้านนะครับ มีบ้านสวนอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ล้อมรั้วมีปลูกหลายอย่างครับ เท่าที่เห็นก็คือ มะพร้าวลำไยมะละกอนะครับ ต้นกล้วยนะครับ อาจจะมีลิ้นจี่อะไรผสมด้วยนะครับ มีต้นมะขามนะครับผม เท่าที่เห็นนะครับนะฮะ นี่ก็ถือว่า ถนนที่มองเห็นแบบนี้นะครับ น่าจะถูกใช้งาน บ่อยพอสมควรนะครับ ถึงจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า รายละเอียดที่ให้ไปก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูท่อประปานิดนึงนะครับ นี่ครับประปา ถึงหน้าที่ดินเราเลยครับ นี่ครับที่ดิน นี่ครับ โอเค